พูดมากไปก็เหมือนเผาบ้านตัวเอง ยอมถอยจน สิ่งที่ได้พูดไว้มันไม่เหลืออะไรเลย เราจะไม่รวมกับสองลุง เราจะไม่รวมกับพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติทำมาหมดแล้วซ้ำร้ายตอนนี้คุณยังมีพรรคประชาธิปัตย์ คุณลืมไปแล้วเหรอนะคะว่าวันนี้จากปี 2553 ที่พรรคเพื่อไทยมีโอกาสเป็นรัฐบาลเนี่ย ได้มาได้ยังไง ไม่ได้ได้มาเพราะพี่น้องประชาชนเหรอ ไม่ได้มาด้วยเลือด หรือเหงื่อของเขาเหรอไม่ได้มาด้วยชีวิตของเขาเหรอตระหนักไว้เถอะค่ะว่า คุณมาได้วันนี้เพราะอะไร ประชาชนทุกคนนะคะที่มาชุมนุมทางการเมือง ไม่ว่าสีเสื้อไหนนะคะเขาไม่ควรจะต้องตาย ไม่ว่าวันนี้ใครจะเป็นภาครัฐบาลต้องทวงถามความยุติธรรม ให้คนตาย ความเป็นมนุษย์ของคนอ่ะที่ว่ามันสำคัญจริงๆ
อัปเดตชีวิตนิดนึงครับพี่กุ้งช่วงนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ รู้สึกยังไงบ้างแบบโล่งขึ้นไหมฮะ
คือโล่งขึ้นเพราะเราไม่ได้ไปอยู่เป็นคนอยู่ในสถานการณ์นั้นไงแต่พี่ก็พยายามติดตามปัญหาบ้านเมืองตลอดเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะมีการจัดตั้งครม.แล้วก็คอยติดตามดูแล้วก็ติดตามด้วยความพูดตรงๆก็ผิดหวังนะเพราะอย่างน้อยเป็นบ้านที่เราเคยอยู่มานานพูดมากไปก็เหมือนเผาบ้านตัวเองก็ติดตามก็ ลึกๆก็ยังมีความห่วงใย นะคะในบ้านเก่าแต่ว่าสถานการณ์มันเลยมาถึงวันนี้ ได้แต่ส่งความห่วงใยไปนะคะเพราะบางครั้งสิ่งที่พี่พูดไป ก็กลายเป็น เจตนาร้ายกับบ้านเก่าคนก็แปลเป็นว่าเราเจตนาร้ายกับบ้านเก่าซะแต่จริงๆพี่พูดอย่าง ก้นลึกหัวใจพี่จริงๆนะคะว่าพี่เจตนาดีจริงๆไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแค่นั้นแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่ว่าเหรียญมันมีสองด้านไงด้านที่พี่คิดกับด้านที่คนอื่นคิดมันไม่เหมือนกันเขาอาจจะถูกพี่อาจจะผิดก็ได้แต่ว่าเราก็แค่แสดงความคิดเห็นเท่านั้นเองค่ะ
มันมาถึงจุดนี้กันได้ยังไงครับ
พี่เอาความรู้สึกตัวเองก่อนนะ ว่ามันถูกผิดนี่เรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่า มันประชาชนทุกคนนะคะที่มาชุมนุมทางการเมือง ไม่ว่าสีเสื้อไหนนะคะพี่ว่าอันดับแรกสุด ใครผิดใครถูกไม่รู้แต่ เขาไม่ควรจะต้องตาย แต่เมื่อมีการตายเกิดขึ้นต้องมีคำรับผิดชอบมีความรับผิดชอบ จากภาครัฐบาลไม่ว่าวันนี้ใครจะเป็นภาครัฐบาลต้องทวงถามความยุติธรรม ให้คนตาย นะคะเพราะว่าคนที่ตายไปแล้วเขายังมีครอบครัวพี่ว่ามีครอบครัวที่เขาต้องรอถามความยุติธรรมอยู่ ไม่ว่าจากฝ่ายใดนะคะ ไม่ว่าจากสีเสื้อใดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเมื่อสองพรรคเนี่ยค่ะ มาอยู่ด้วยกันได้ เราไม่คิดว่าจะถึงวันนี้จริงๆนะใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยค่ะ จะต้องอย่าลืมเจตนารมณ์เดิมนะ มีแกนนำหลายท่านก็บอกว่า ให้ลืมความขัดแย้งซะแล้วก้าวต่อไป บางท่านก็บอกว่าจะไปเพื่อจะทวงถามความยุติธรรมเพราะว่าผู้บริหารพรรคชุดนี้กับชุดที่แล้วคนละชุดกันไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่ทุกคนพูดมันจะต้องเป็นความรับผิดชอบเพราะออกจากปากเราแล้วนี่ ในเมื่อคุณบอกว่าคุณรวมตัวกับเขาได้คุณยังสามารถหาความยุติธรรมได้เพราะผู้บริหารคนละชุด อันนี้พี่ว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นคนตรวจสอบจะเป็นคนรอดู และพี่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายก็ยังรออยู่นะคะว่าคำตอบของการเสียชีวิตอ่ะมันคืออะไร ใครเป็นผู้สั่งการ อันนี้จะต้อง สอบถามแล้วก็ เอาให้ชัดเจนเพราะว่าคนรออยู่พี่ว่าคนตายก็รอคนเป็นก็รอล่ะตอนนี้ คือ เราประกาศว่าเราไม่รวมกับพรรค รวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้เราก็ได้เห็น นะคะเพราะว่า เราต้องอย่าลืมถ้าเราคิดง่ายๆนะคะว่าเหตุการณ์เมื่อปี 2553 จนถึง 2562-63 มันมีทั้งคนเจ็บตาย มีนักโทษทางการเมืองนะคะที่เกิดจากความคิดเห็นต่าง อันนี้ค่ะเราจะทำยังไงคะในเมื่อ พรรคที่เราคิดว่า เป็นคนเราคิดว่าเป็นต้นตอของปัญหาใช่ไหมคะพรรคพลังประชารัฐก็คือเราต้องอย่าลืมก็มาจากการรัฐประหารของ คุณประยุทธ์ และคณะนะคะแล้ววันนี้เราสามารถอยู่กับ คณะรัฐประหารได้ แล้วการทวงความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า อันนี้ก็นั่นก็น่าคิดแต่เราสามารถกลับมารวมกันได้มันเหมือนพี่ว่าเหมือน ไม่เคยคิดว่าพระอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศขึ้นอ่ะ มันก็เปลี่ยนทิศขึ้นจนได้เพราะฉะนั้นมันอะไรในพี่ก็ไม่หวังว่าอะไรในโลกเนี่ยอะไรก็คงจะเกิดขึ้นได้แล้ว ไม่มีความหวังว่าอะไรจะแบบคิดว่ามันไม่เกิดแน่นอนเนี่ยมันไม่มีแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตอนเนี้ย
เชียงใหม่เคยเป็นเหมือนฐานที่มั่นเคยเป็นเหมือนเมืองหลวงครับ ของบ้านเก่าพี่แต่วันนี้โอเคถ้าจะพูดได้เต็มปากในฐานะคนนอกอาจจะมองรู้สึกว่าเปลี่ยนไปแล้วพี่กุ้งรู้สึกไหมว่ามันเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกยังไง
คือเราต้องอย่าลืมนะคะ ปี 2566 ที่ผ่านการเลือกตั้งมา มันชี้ให้เราเห็นแล้วว่า พรรคเพื่อไทยเคยได้รับชัยชนะจังหวัดเชียงใหม่ทุกเขต มาตลอด แต่ณวันนี้เราพรรคเพื่อไทยเหลือแค่2คน มันเป็นการบ่งบอกแล้วว่าเชียงใหม่ไม่เหมือนเดิม การที่เชียงใหม่ไม่เหมือนเดิมพี่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่า พี่น้องประชาชนเปลี่ยนไปนะคะ ที่ว่าพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ยังรักประชาธิปไตยเหมือนเดิม แต่เมื่อมาเกิดเหตุการณ์นี้เรากลับมาคิดว่าใครเป็นคนเปลี่ยนไปมากกว่านะคะณวันนั้นปี 2566 พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้จับมือร่วมกับพลังประชารัฐ ไม่ได้จับมือร่วมกับรวมไทยสร้างชาติณวันนั้นก็ไม่ได้จับมือกับพรรคประชาธิปัตย์แต่วันนี้เราจับมือกับทั้ง3พรรคหมดแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นณวันนี้ที่ว่าทุกคนคิดได้ว่าในอนาคตเชียงใหม่จะเป็นยังไง นะคะเพราะณวันนั้นที่ประชาชนแค่ไม่มั่นใจเราเท่านั้นน่ะ ผลการเลือกตั้งได้บ่งบอกมาแต่ณวันนี้ประชาชนได้เห็น ของการกระทำของพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่ว่าการเลือกตั้งปี 2570 มันจะบ่งบอกได้มากที่สุดว่า เชียงใหม่จะเป็นยังไงต่อไป
พี่กุ้งเข้าใจว่าอาจจะได้เจอประชาชนเยอะทุกวันนี้ฮะแล้วก็ได้ฟังเสียงได้รับฟังเขาบอกเฉพาะกับตัวพี่กุ้งก่อนเขาคาดหวังอะไรตัวพี่กุ้งครับ
ตอนนี้นะคะ คือมีทั้งสองฝ่ายเพราะว่าพี่ก็ อยากจะเจอพี่น้องประชาชนบ้างนะคะพี่เจอพี่น้องประชาชนทั้งในเชียงใหม่ไปเหลือเชื่อไปกรุงเทพก็ยังมีคนรู้จักเราบ้างก็ยังมาให้กำลังใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจจริงๆนะคะแต่ว่าส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็จะ เข้ามาทางคอมเมนต์ก็จะเข้ามาทางเสียหายคือพี่เข้าใจว่าการที่พี่ให้ความเห็นการเมืองแต่ละอย่างมันก็มีเหรียญสองด้านอยู่แล้วคนเห็นไม่ตรงพี่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็จะเข้ามาด่าทอซะเสียหายแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนคิดเห็นเหมือนเราได้แต่ว่าจากฟังจากเสียงจากพี่น้องประชาชนนะคะเขาก็ยัง บอกให้พี่ว่ายืนในจุดนี้แหละถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนจุดยืนสิ่งที่เราพูดแล้วเราเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะเป็นนักการเมืองให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจเราเรายังไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเขาจะมั่นใจเราได้ยังไงอะ
การยืนอยู่บนหลักสำคัญมากขนาดไหนครับ
คือ พี่ว่ามันสำคัญนะคะ มันสำคัญเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่วันนี้นะคะการกระทำจะติดตัวเราจนวันเราตายอ่ะ บางครั้งเราทำไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้เพราะมันทำไปแล้วแต่การกระทำนั้นมันจะ ติดตัวเราจนตายเลย นะคะบางครั้งนักการเมืองต้องชั่งน้ำหนักดูจริงๆนะคะว่าตำแหน่งเนี่ยเราได้ อย่างรัฐมนตรีมันยิ่งเหมือนเก้าอี้ดนตรีใหญ่เลย3 เดือน6 เดือน ปีหนึ่งหรือยังไงอ่ะ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อเราไม่มีหัวโขนใบนั้นแล้วอ่ะคนเขาจะกลับมาดูการกระทำที่เรานะคะแล้วเราส่องกระจกตัวเองณวันนั้นจริงๆเมื่อเราไม่มีหัวโขนแล้วอ่ะ เราจะรับตัวเองได้หรือเปล่า
สิ่งหนึ่งที่พี่กุ้งรู้สึกกับตัวเองนะครับว่า สมมติเราแก่ไปกว่านี้แล้วเราย้อนกลับมาดูวันนี้แล้วเราจะรักตัวเองและเคารพตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจในอดีต
พี่คิดว่านะคะ พี่คิดว่าพี่ตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าเราสามารถเดินออกไปท้องถนนยังไม่อายใครเอาว่าฟ้าผ่าเราไม่ต้องกลัว นะคะและคิดว่าในอนาคตถ้าแก่ตัวมาย้อนกลับมาพี่คิดว่าพี่ทำถูกแล้วนะคะเพื่อนพี่หลายคนเลยยังหัวเราะพี่ว่าทำไม หล่อนชอบเป็นฝ่ายค้านเนาะ มันไม่มีใครชอบหรอกค่ะ นะคะแต่ว่าจุดที่เรายืนเนี่ยเรา ทุกคนอยากเป็นฝ่ายรัฐบาลหมดนะคะแต่จุดที่เรายืนอ่ะมันต้องเคารพตัวเองด้วย นะคะ เคารพพี่น้องประชาชนด้วยแล้วที่สำคัญพี่ไม่ได้เป็นแกนนำอันนี้ส่วนลึกหัวใจพี่ไม่ได้แกนนำเสื้อแดงอะไรเลยพี่เป็นฐานะประชาชนที่เคยไปร่วมชุมนุมเฉยๆอ่ะพี่ได้เห็นความลำบากของพี่น้องประชาชน ที่เขาไปร่วมชุมนุมที่เพียงแค่เรียกร้องประชาธิปไตยแต่สิ่งที่เขาได้อ่ะ พี่ไม่ได้เคยเห็นคนตาย แต่พี่เคยเห็นคนเจ็บ เคยเห็นคนเจ็บซึ่งวันนั้นที่ลากเข้ามาอนาคตเขาคงต้องตายเพราะเขาถูกยิงที่ราชมังคลาแต่ที่ ราชประสงค์พี่ไม่ได้อยู่ถึงวันนั้นนะคะ แล้ว ถ้าพี่สามารถ เดินเป็นจุดที่ลืมพวกเขาได้หมดในสิ่งที่พี่เห็นกับตาพี่ก็ไม่รู้ว่า ความเป็นสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ที่อยู่ตรงไหนจริงๆสำคัญที่สำคัญนะความเป็นมนุษย์ของคนอ่ะพี่ว่ามันสำคัญจริงๆ
ถ้าสมมติว่าจะมีการบ้านทางนี้นะครับถ้าจะฝากรัฐบาลปัจจุบันนะ โดยเฉพาะปัญหาในเชียงใหม่อะไรดีที่รู้สึกว่าเราสามารถให้คำแนะนำได้นะให้เราฟังเสียงประชาชนเยอะแล้ว อย่างน้อยถ้าเอาตรงนั้นไปปรับปรุงอะไรมันก็น่าจะดีขึ้นนะ
ขออนุญาตว่าไม่แนะนำนะคะขออนุญาตที่ฟังเสียงประชาชนมานะคะคือหนึ่งแน่นอนค่ะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ของจังหวัดเชียงใหม่ปัญหาเรื่อง PM ของจังหวัดเชียงใหม่ นะคะเพราะมันสำคัญจริงๆคือเศรษฐกิจเชียงใหม่พึ่งพาการท่องเที่ยวนะคะและการท่องเที่ยวเมื่อถึงฤดูการท่องเที่ยวก็จะมีปัญหาฝุ่นพิษขึ้นมาทำให้ฤดูการท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวก็หายไปอีกเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ก็แทบจะแบบซบเซาเกือบทั้งปีอันนี้นะคะก็อยากจะให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่รับปากไว้กับพี่น้องประชาชนนะคะแน่นอนเศรษฐกิจต้องแก้ แต่เรื่องที่รัฐบาลเคยรับปากไว้กับพี่น้องประชาชนเรื่องง่ายๆเลย เราหาเสียงใบที่แผ่นพับนโยบายก็ยังมีอยู่ว่า ให้มีการเลือกสสรมาแล้วร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะคะที่จะเอารัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แล้วพรรคเพื่อไทยก็เคยพูดว่าปัญหาการเมืองปัญหาที่เด็กๆนักศึกษาที่มีความคิดเห็นการเมืองที่แตกต่างนะคะเราต้องเอาเขาออกมาจากเรือนจำเพราะทุกคนน่ะ มีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นทางการเมืองเราบอกว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะ เอาน้องๆนักศึกษาหรือผู้เห็นต่างการเมืองเนี่ยค่ะ ออกมาจากเรือนจำและให้เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม เราทำให้เขาเถอะค่ะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะคะที่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าจะต้องเร่งออกพรบนิรโทษกรรมก็ขอให้เร่งออกโดยเฉพาะเอาคนที่ติดคุกทางการเมืองเนี่ยออกมาก่อนให้เขามีโอกาสได้ออกมาสู้คดีนะคะเพราะว่าเขายังไม่ถูกตัดสินว่าผิด แต่มีหลายคนนักศึกษาหลายคนหรือแม้กระทั่งคุณอานนท์นะคะให้เขาออกมาสู้คดีว่าไปตามถูกตามผิด
เอาจริงๆครับ พรรคเพื่อไทยยังมีโอกาส แก้ตัวกลับใจหรือทำอะไรให้ครองใจคนเชียงใหม่ได้ไหมครับในมุมพี่
ก็นี่ไงคะสิ่งที่รับปากไว้กับประชาชน แน่นอนค่ะพี่ว่าแก้วมันแตกแล้วอ่ะบางทีมันจะกลับมาไม่เหมือนเดิมหมดก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ยังจะพี่ว่าสถานการณ์มันก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกับเอาแก้วนั้นกลับขึ้นมาปะติดปะต่อถึงมันจะมีรอยร้าวแต่เหมือนว่า เราก็ยังทำให้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนทำในวันนี้ เห็นออกมาบอกกันบอกว่าก้าวไปยอมถอย1ก้าวเพื่อก้าวต่อไป10ก้าว แล้ว ประชาชนก็จะคอยดูว่าคุณยอมถอยนี่ไม่ใช่1ก้าวนะคะ ยอมถอยจน สิ่งที่ได้พูดไว้มันไม่เหลืออะไรเลยสิ่งที่รับปากพี่น้องประชาชนว่าเราจะไม่รวมกับสองลุงเราจะไม่รวมกับพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติทำมาหมดแล้วแต่จะบอกว่าก็ไม่มีคุณประวิตรไม่มีคุณประยุทธ์ แต่ก็ยังมีผลพวงอยู่นี่คะนะคะแล้วก็ยังมีสองพรรคอยู่นะคะซ้ำร้ายตอนนี้คุณยังมีพรรคประชาธิปัตย์มาอีกนะคะซึ่งถ้าจะบอกว่ากรรมการบริหารชุดนี้ ไม่เกี่ยวกับชุดที่แล้ว แสดงว่าถ้าคุณพูดอย่างนี้ได้คุณลืมไปแล้วเหรอนะคะว่าวันนี้จากปี 2553 จนถึงวันนี้ ที่พรรคเพื่อไทยมีโอกาสเป็นรัฐบาลเนี่ย ได้มาได้ยังไง ไม่ได้ได้มาเพราะพี่น้องประชาชนเหรอ ไม่ได้มาด้วยเลือด หรือเหงื่อของเขาเหรอไม่ได้มาด้วยชีวิตของเขาเหรอตระหนักไว้เถอะค่ะว่า คุณมาได้วันนี้เพราะอะไร
ปัจจุบันสถานภาพ เขาเรียกสมาชิกภาพทางการเมืองพี่กุ้ง ประชาชนไหมฮะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะที่สมัครพรรคประชาชนค่ะ
ใน อะไรที่เรารู้สึกในสเปกแล้วคิดว่าอนาคตมันสามารถไปต่อด้วยกันได้
ก็คือแนวคิดตอนนี้ของเขานะคะคือเด็กนโยบายที่เขาพูดมาเรื่องกับการปรับโครงสร้างเรื่องคืนความยุติธรรมนะคะแล้วก็เรื่องนโยบายและเรื่องรัฐสวัสดิการที่รู้ว่ามันทำไม่ได้ทันใดทันทีแต่ว่าหวังว่าอนาคตจะทำให้ได้นะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะเราเก็บภาษีพี่น้องประชาชนก็แพงเหมือนกันแต่สวัสดิการที่พี่น้องประชาชนได้รับอ่ะ มันเล็กน้อยเหลือเกินนะคะแม้กระทั่งเรื่องต่างๆเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเหมือนมันไม่คุ้มค่ากับภาษีที่พี่น้องประชาชนได้จ่ายเลยอ่ะ
ส่วนตัวนี่วางเรื่องอนาคตการเมืองตัวเองไว้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังดูอยู่นะคะเพราะพี่เป็นแค่สมาชิกพรรคประชาชนก็เหมือนประชาชนคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเท่านั้น นะคะก็ยังดูว่าณวันนั้นถึงวันเลือกตั้งปี 2570 เรายังสามารถทำประโยชน์ให้ได้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำประโยชน์ให้ได้มีเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่ทำประโยชน์ให้ได้เราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องอยู่ในบทบาทที่มีตำแหน่งเลยเราอยู่ข้างหลังก็ได้เราช่วยในเรื่องบทบาทอื่นก็ได้ มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะเพียงแต่ว่าจุดยืนพี่ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องความเขาเรียกนะความน่าจับตาของบจวันนี้มีอะไรไหมครับ
ข
ของเชียงใหม่
องเชียงใหม่ใช่ไหมก็ ลองดูเพราะว่า หนึ่ง ก็มีตอนนี้ที่มีสองพรรคการเมืองนะคะมีพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนที่ประกาศส่งผู้สมัครแต่ว่าใน แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็เห็นว่าถูก ฟ้องคดีกระทิงแดงนะคะที่ถูกฟ้องไปเมื่อวาน อัยการส่ง ศาลก็จะดูว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไรต่อไปเพราะว่า ผู้สมัครก็ คนเดิมเนี่ยค่ะแน่นอนคิดว่าที่เขาบอกไว้ว่าเขายังมีสิทธิ์สมัครต่อแต่ว่ามันก็เป็น ความ ที่พี่น้องประชาชนเห็นว่าแบบ จริยธรรมนะคะในเรื่องของ ความซื่อสัตย์สุจริต ยังจะสามารถเดินไปได้ไหมเพราะว่าคดีของบอสกระทิงแดงก็เป็นคดีที่ค่อนข้างพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ นะคะเพราะว่า มันเหมือนว่า ประเทศนี้ คนมีเงินทำอะไรก็ไม่ผิด มันไม่ใช่กฎหมายมันต้องเหมือนกันหมดใช่ไหมคะตอนนี้เห็นกฎหมายอะ ตรวจแอลกอฮอล์ เกินก็ต้องจำคุก6 เดือนไม่บำเพ็ญประโยชน์แต่ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะมันเกิดจากฤทธิ์แอลกอฮอล์แต่ไปพรากชีวิตประชาชนค่ะ
ในแง่ สนามท้องถิ่นครับถ้ามองในฐานะคนติดตามการเมืองจะรู้สึกว่าก้าวไกลก้าวหน้าเนี่ยเขาจะยังทำผลงานได้ยังแบบไม่ได้เข้าเป้าเท่าไหร่ มีอะไรน่าในจากวิเคราะห์จากคนในพื้นที่มองไงครับ
คือหนึ่งคือท้องถิ่นเราต้องยอมรับก่อนว่า มันต้องมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนจริงๆเพราะ พี่เคยผ่านสนามท้องถิ่นมาก่อนคือน้ำไม่ไหลไฟดับทุกปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่ท้องถิ่นก่อนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะเลือก คนที่เขาสามารถพบปะได้นะคะว่าสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้มันต่างกับการเมืองระดับชาตินะคะการเมืองระดับชาติคือสมาชิกสภาผู้แทนต้องไปออกกฎหมายแต่ว่าท้องถิ่นมันต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะค่อนข้าง เลือกคนที่ตนเองรู้จักคนที่สามารถพึ่งพาได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นความค่อนข้างว่า ได้เปรียบของพรรคเพื่อไทยจริงๆนะคะเพราะว่าเขาอยู่สนามท้องถิ่นมาก่อนนะคะแต่อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่พรรคประชาชนจะต้องแก้นะคะเพราะถ้าให้เขาคิดว่าถ้าให้เขา ได้บริหารท้องถิ่นสักจังหวัดหนึ่ง จากนโยบายของเขามันก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นจากนโยบาย นะ
แสดงว่าวันนี้ก็มีอะไรน่าจับตาหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมฮะแบบว่าไม่
ใช่ค่ะทั้งสองฝั่งเลย
ได้มองว่าอะไรจะชนะขาดตอนนี้ยังประเมินยังไม่ได้ขนาดนั้นยังสูสียังอะไร
ค่ะ ก็ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะคะว่าผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยในจังหวัดเชียงใหม่ นะอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ พรรคเพื่อไทยในจังหวัดเชียงใหม่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ใช่ไหมคะเราดูได้จากการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา แต่ว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างที่พี่บอกมันก็ต้องอาศัยความใกล้ชิดกับประชาชน นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นสู้กันอยู่ ว่าระหว่างที่ว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยที่ไม่เหมือนเดิมแต่ว่าเขามีสมาชิกสจที่ใกล้ชิดประชาชนค่ะกับพรรค ประชาชนที่มีกระแสที่เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ แต่ในสนามท้องถิ่นเนี่ยประชาชนก็คิดไม่เหมือนกันอีก
เอ๊ะถามจริงครับทุกวันนี้ลงพื้นที่ยังมีคนจำพี่ว่าเป็นเพื่อไทยอยู่ไหม
มีค่ะก็มีบ้างพี่ก็อธิบายเขาไปค่ะว่า บางที ว่าพี่ไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าผลงานที่เราผ่านมาในอดีตมันก็เป็นสิ่งที่เขาจำได้
สิ่งที่เขาจำได้พูดตรงๆเลยนะสิ่งที่เขาจำพี่ได้มากที่สุดอะมันกลับกลายเป็นการอภิปรายคุณประยุทธ์ในสภา เพื่อเราชี้ให้เห็นผลพวงต่างๆนะคะ แต่ณวันนี้เราถึงต้องยิ่งอายหนักนะคะว่า เราพรรคที่เราเคยสังกัดในสภาครั้งที่แล้ว เราก็วิจารณ์พรรคพลังประชารัฐซะจน ไม่รู้ว่าจะวิจารณ์ยังไงแล้วอะแต่วันนี้ เราก็สามารถ มีอุดมการณ์ร่วมกันได้ยังไงนะอุดมการณ์นี้มันพลิกแพลงได้ เร็วมาก วันนั้นเรายังอุดมการณ์ร่วมกันไม่ได้เลยแต่วันนี้อุดมการณ์เราร่วมกันได้หมดละ
ถ้าขออนุญาตถามได้ไหมครับว่าไอ้ตอนนี้คุณทักษิณแกกลับมาอยู่เนี่ยมาแล้วแต่ก็บางทีอาจจะมีช่วยคำแนะนำรัฐบาลจริงๆก็ถ้ามองในแบบถ้าประเมินจากใช้อดีตเป็นเกณฑ์ก็น่าจะเป็นข้อดีหมายว่ามีคำแนะนำเรื่องเศรษฐกิจมี vision อะไรเงี้ย แต่ว่าบางส่วนก็รู้สึกว่าไม่ซื้อคนรุ่นใหม่ก็ไม่ซื้อเลย พี่กุ้งมองเกมอันนี้ยังไงครับ
คือ ท่านทักษิณแกมองพี่ว่าวันนั้นที่แกแสดง vision ที่ทางของเนชั่นใช่ไหมคะคือแกมองพี่มองแบบอย่างเรื่องแกมองเศรษฐกิจแบบ ยังไงพี่ไม่เข้าใจเพราะว่าอย่าง ไอ้ Entertainment Complex นะคะคืออย่าง ที่ลาสเวกัสเขาก็เอาไปนอกเมืองที่มันไม่มีความเจริญเพื่อดึงความเจริญไปแต่วันเนี้ยแกมาดึงมาเอาเหมือนจุดที่แกจะทำมันอยู่ที่เจริญแล้ว แล้วมันจุดที่เจริญแล้วมันก็จะเป็นนายทุนหรือเปล่านะคะมันเหมือนถ้า ธุรกิจอย่างแกเนี่ยมันเหมือนไปกระจุกอยู่ที่นายทุนอยู่หรือเปล่า นะคะแล้วหวังจากนายทุนให้กระจายมาให้กับคนรากหญ้าแต่มันไม่ใช่จากฐานขึ้นไปอะนะคะอย่าลืมว่า ตอนที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีปี 2540 นะคะ ปีนี้ปี 2567 แต่ประเทศเพื่อนบ้านก็เหมือนกันนะคะอย่าลืมว่าตอนนั้นน่ะเวียดนามยังไม่ไปไหนเลยนะมาเลเซียยังไม่ไปไหนสิงคโปร์ไม่ไปไหนแต่ตอนเนี้ย เวียดนามเขาไปถึงไหนแล้วมันเขาดึงดูดนักลงทุนต่างชาติได้ขนาดไหนใช่ไหมคะไม่ว่าเรื่องของค่าแรงเขาที่ถูกกว่าเรา ค่าพลังงานอย่างค่าไฟฟ้าของเราเนี่ยแพงมากเวียดนามถูกกว่าเราเป็นครึ่งมันดึงดูดนักลงทุนต่างชาติขนาดไหนแต่เหมือนว่ามันไม่ได้มาแก้ปัญหาตรงนี้เลยอะ แล้วยิ่งวันนั้นไปเห็นว่าถ้าจะแก้ปัญหาพลังงานได้เหรอ เจ้าสัวพลังงานก็นั่งใกล้ๆกันอะ เจ้าสัว เนี่ยค้าปลีกก็นั่งใกล้ๆกันอะนะคะแล้วในเรื่องพี่ไม่ได้ซื้อเลยในเรื่องที่บอกว่าอย่างที่คนกรุงเทพที่รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอ่ะพี่ก็ไปกรุงเทพบ่อยโอเคนะคะแต่ว่าที่จะต้องถึงกับแบบเทคโอเวอร์ของเจ้าสัวมาให้รัฐบาลเทคโอเวอร์มาเรื่องมันใช่เหรอ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าแบบ วิธีแนวคิดอ่ะมันท่านเก่งนะ แต่ว่าในณปัจจุบันอ่ะเราก็ต้องลองดูว่าเพราะว่าท่านก็คงให้คำแนะนำ กับรัฐบาลก็ลองดูมีเวลาอีกเกือบ3 ปี ถ้ารัฐบาลทำเศรษฐกิจดีขึ้นได้แน่นอนนะคะกระแสตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มากดีขึ้นนิดนึงกระแสก็ดีขึ้นละค่ะ
เอ้เนี่ยเมื่อกี้พี่พูดเรื่องรถไฟฟ้าผมอยากถามพี่หนึ่งเรื่องขนส่งมวลชนในเชียงใหม่เห็นเคยมีการพูดกันมานานมากทำไมมันเกิดขึ้นไม่ได้พี่ครับระบบที่มันดีๆเพื่อให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยว
คืออย่าลืมนะคะว่าท้องถิ่น งบประมาณมีจำกัดจริงๆนะคะอย่างเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ประมาณ1,000
ครับ
กว่าล้านแต่มาอยู่ในงบลงทุนงบบริการพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าค่าขนขยะอะไรก็ 300-400 มันไม่คืองบประมาณไม่พอที่จะทำขนส่งแต่ขนส่งมวลชนที่จะทำได้มันต้องวนลูปให้ได้ใช่ไหมคะว่ามันต้องพร้อมทุกอย่างถ้ามีรถไฟฟ้าแล้วจัดต่อจากรถไฟฟ้าที่เขาลงถึงอ่ะ จะทำยังไงต่อไปมันไม่ใช่ว่ามีรถเมล์สาธารณะเสร็จแล้วยังไงต่อไปมันไม่มีระบบขนส่งมวลชนที่ครบวงจรให้เขา พี่ก็ไม่ใช้นะคะถ้าเป็นพี่พี่ว่านั่งรถเมล์มาถึงตรงนี้แล้วแล้วจะไปยังไงต่อมันไม่เหมือนกรุงเทพนะกรุงเทพพี่ลองนะคะพี่ไปสนามบินพี่ไปลองนั่งรถเมล์นะคะพี่จำได้พี่นั่งจากดอนเมืองพี่ก็เดินไปแล้วพี่ก็บอกว่าถ้าพี่จะไปตรงเนี้ยพี่จะไปยังไงแล้วพี่ถ้าสมมติถ้าจะไปต่อด้วยรถไฟฟ้าจะไปยังไงพี่ลองทั้งสองอย่างเลย ฮะ คือลองสมมติจะไปบ้านพี่พี่ก็ไปลงตรงหมอชิตมันอยากรถเมล์ระบบขนส่งที่ทางสนามบินแล้วก็ไปรถไฟฟ้าก็ไปต่อได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติในเชียงใหม่นี่ ตอนนี้มาไม่มีอะไรสักอย่างมามีแต่รถแบบ Grab แท็กซี่อะไรของสนามบินซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงถ้าลำพังพี่น้องประชาชนสมมติจากอุดรมาเชียงใหม่ จะมานั่งรถเข้ามาในเมืองอีก 200-300 เหรอ มันไม่มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยค่ะ ควรจะ support ควรจะสนับสนุนระบบขนส่งมวลชนที่ดีให้กับเมืองใหญ่ๆก่อนโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้ว่า นักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไป เขาซื้อทัวร์มาเองเที่ยวเองหมดและยิ่งถ้ามีระบบขนส่งมวลชนที่ดีนะคะพี่ว่ามันก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น
ความหวังในประเทศนี้มันยังมีอยู่ไหมครับพอเราเห็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนาะเราเห็นเรื่องต่างๆเศรษฐกิจก็ไม่ดีการเมืองก็ เป็นอย่างเงี้ย มันเหลือความหวังอะไรครับในประเทศนี้
ได้ถอนหายใจก่อนนะคะคือณวันนี้ ไม่หวังก็ต้องหวังแม้จะลิบหลี่ก็ต้องหวังเพราะเราคนเราต้องอยู่ด้วยความหวังก็หวังนะคะว่า สิ่งที่จะช่วยได้คือพี่น้องประชาชน ตื่นตัวกันมากๆแล้วคอยกระทุ้งไปทางรัฐบาลเพราะรัฐบาล เป็นคนที่ถืองบประมาณของภาษีของพี่น้องประชาชนมันก็เหลือแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันตรวจสอบรัฐบาลนะคะให้ทำตามนโยบายให้ทำการแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศ ให้มันก็เหลือวิธีนี้วิธีเดียวอะค่ะเพราะไม่งั้นเรา ไม่ประชาชนไม่พึ่งพากันเองเราก็ไม่รู้จะหาทางแสงสว่างที่ไหนแต่ว่าถ้าจะบอกว่า ไม่เหลือความหวังเลยก็ไม่ได้เพราะเราคนเราเกิดมามันก็ต้องมีความหวังใช่ไหมคะมันก็ หวังในอนาคตนะคะว่ามัน จะดีขึ้น